และอีกคนหนึ่งที่น่าจะให้คำตอบได้ดีในเรื่องของการเซ็นสัญญาครั้งนี้ก็คือบิ๊กเป้พี่เป้รณฤทธิ์ซื่อวาจาผอ.ของสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองของเรานั่นเองฮะเดี๋ยวไปฟังบทสัมภาษณ์ของพี่เป้กันเลยดีกว่าครับ ไม่น่าเชื่อว่าข่าวการเซ็นสัญญากับเจโบของเราจะดังไกลไปถึงประเทศอังกฤษ สองเล่มเลยนะฮะ Daily Mail กับ Daily Mirror เลยฮะ
คือตอนที่เราเซ็นสัญญาเขาก็ ไม่ได้คาดคิดว่าจะจะขนาดนี้นะครับเพราะว่า
อืม
เราก็หวังเขาโจทย์แรกสุดของการเซ็นสัญญานักฟุตบอลก็คือเราต้องการเขาในสนาม
อืม ครับ
นะครับต้องการคุณภาพในสนามต้องการยกระดับทีมต้องการให้เขาเข้ากับทีมให้เร็วที่สุดต้องการให้เขาทำงานหนักเพื่อเพื่อทีมเพื่อเพื่อนร่วมทีมแล้วก็ทำเพื่อตัวเขาเองด้วยนั่นคือโจทย์นะครับแต่ในการเนี่ย
อืม
การที่เซ็นสัญญาเจก็ไม่ใช่แค่เราได้นักเตะระดับคุณภาพระดับความสามารถที่เล่นทีมชาติอังกฤษทุกชุดนะครับและเล่นทีมระดับเกมระดับพรีเมียร์ลีกซึ่งถือว่าลีกสูงสุดของโลกเนี่ยมาอยู่กับทีมช่วยช่วยให้บรรยากาศในการฝึกซ้อมดีขึ้นช่วยให้เป็นตัวอย่างที่ดีกับ นักเตะรุ่นใหม่ๆนะครับ เรายังได้ได้จากความความโด่งดังของเขานะครับทันทีที่มีข่าวเรียบร้อยแล้วเขาอยู่ซ้อมอยู่เมืองไทยก็เป็นข่าวแล้วแล้วก็วันที่เรา
อืม
ที่เขา confirm ว่าเขาคงตัดสินใจอยู่เมืองไทยแน่นอนก็ข่าวก็ตีไปก่อนล่วงหน้า
อืม
นะครับก็ ทำให้ ฟุตบอลไทย
อืม
ลีกไทย
ครับ
นะครับแล้วก็สโมสร เอส ซี จี Muangthong United เนี่ยเป็นที่รู้จักนะครับซึ่ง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 ก็ ก็ก็จะช่วยให้เรา ดำเนินการบริหารสโมสรได้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นด้วยซ้ำในอนาคตเพราะว่าการที่เราเป็นที่รู้จักเนี่ยทำให้ หลายต่อหลาย องค์ประกอบเนี่ยตอบสนองเรามากขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นผู้เล่นใหม่ๆหรือ
อืม
อนาคต ทีมงานแล้วก็รวมไปถึง partner พันธมิตรต่างๆนะครับซึ่งซึ่งซึ่งก็ถือว่าเราก็พยายามที่เป็นส่วนหนึ่งให้ช่วยให้ฟุตบอลไทยไปได้ไกลกว่านี้
ครับจริงๆไม่ใช่แค่ชื่อเสียงของเขาแต่เราจะเห็นได้ว่าจากการฝึกซ้อมตั้งแต่เขามาเขาก็ดีตั้งแต่มาฝึกซ้อมแล้วล่ะครับแต่ว่าสโมสรใช้เวลาพอสมควรในการตัดสินใจครั้งนี้เพื่อที่ไม่ให้แฟนคลับของเราผิดหวังใช่ไหมครับพี่เป้รู้สึกจะ เจ็ดแปด วันเลยที่เขามาอยู่ที่นี่ฮะ
ครับก็ต้องต้องขอบคุณเขาด้วยที่เขาไว้ใจเรานะครับเขา สกอต head coach ไปคุยเขาที่โน่นนะครับแล้วก็โน้มน้าวเข้ามานะครับซึ่งซึ่งเราถือว่านักเตะระดับนี้ไม่ไม่จริงๆไม่จำเป็นต้องมาทดสอบแต่เราเราเราขอเรียกว่ามาซ้อมร่วมกับทีมเพื่อให้รู้จักเพื่อนร่วมทีมรู้จักทีมงานและรู้จักสโมสร
อืม ครับ ทดสอบฝีเท้า อืม อืม
ซึ่งก็ผลลัพธ์ก็เป็นอย่างที่เราต้องการคือหนึ่งเขาชื่นชอบนั่นหมายถึงว่าดีลนี้ง่ายขึ้นเยอะ
อืม
พอเขาชื่นชอบเราเขารู้สึกรู้สึกท้าทายไปกับเราในการ หาความสำเร็จเพิ่มเติมมาเข้ามาสู่ประวัติศาสตร์ของสโมสรเนี่ยทำให้เขาตัดสินใจ
อืม
เลือกเราก่อนที่จะเลือกทีมในพรีเมียร์ชิพอังกฤษทีมในเดอะแชมเปี้ยนชิพ
อืม ครับ
ทีมในเคลีกใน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 ลีกจีนด้วยซ้ำนะครับซึ่งซึ่งซึ่งแล้วก็ให้ดีลเนี่ยไม่สูงเกินไปจนสโมสรเราเนี่ยสามารถที่จะทำดีลนี้จะสำเร็จนะครับก็ถึงจะเป็นเรื่องที่ที่สูงแต่ไม่ได้สูงอย่างที่ทุกคนคิดนะครับ
ครับ อืม อืม
สโมสรเราก็ยังมีสถานการณ์ที่แข็งแกร่ง
ครับ
แม้เราเซ็นนักเตะระดับนี้ก็จนเพียงพอที่เราน่าจะมีมีสักการเซ็นสัญญาสัก สองสามรายได้นะครับ
อ่าฮะก็สรุปว่ายังไม่พอใจนะครับยังมีเสริมเพิ่มมายังมีเซอร์ไพรส์อีกนะฮะ
แล้วก็เราอยากให้แฟนบอลสนุกที่สุดจากการติดตาม
ครับ
เชียร์นะครับก็เราต้องการ นำความสำเร็จกลับสู่สโมสรแล้วก็เพิ่มเติมเข้าไปในในพิพิธภัณฑ์ที่เราขณะนี้
อืม
ยังมีที่ เพียงพอที่จะวางถ้วยอยู่ <laughs> แล้วก็แล้วก็ที่สำคัญคือความสุขการดูฟุตบอลคุณภาพเราต้องการทำฟุตบอลคุณภาพ
อืม
การเซ็นสัญญามิลานบูบาโลนะครับแล้วก็เจแล้วก็มีสกอตเป็นเฮดโค้ชเนี่ย
ครับ
ผมว่าจะสกอตกับเจเนี่ยอาจจะเป็นคนอังกฤษแต่แต่เป็นสิ่งที่เราไม่สามารถเรียกเขาว่าเป็นเป็นอังกฤษฟุตบอลได้เลยเพราะว่าสไตล์ทั้งวิธีการทำบอลสกอตซึ่ง
อ่า
pressing สูงหรือหรือบอลเท้าต่อเท้าเนี่ยบอลเล่นด้วยความรวดเร็วเทคนิคจัดเนี่ย รวมกับอย่างเจเนี่ยจะเห็นว่าเขาเป็น เขาเป็นนักเตะที่มีประสิทธิภาพมีเทคนิคดีนะครับมีมี มีพื้นฐานฟุตบอลที่ดีนะครับอย่างที่เห็นเขาเขา เป็นเด็กคนโปรดของอาร์เซนเวนเกอร์ด้วยซ้ำในยุคที่เขาเล่นอยู่ที่นั่นนะครับ
อืม
นั่นนั่นเป็นเหตุผลที่ไม่ต้องกังวลว่าเราจะเป็นฟุตบอลในรูปแบบของฟุตบอลน่าเบื่อ
อืม
นะครับตอนนี้เป็นเป็นฟุตบอลอังกฤษสมัยใหม่นะครับซึ่งซึ่งซึ่งเราน่าจะมีฤดูกาลที่สนุกและตื่นเต้น
Is your hard decision to come here?
No, um, after speaking with the um, Beppe, the manager, um, my family, um, I felt that I wanted a new challenge. Um, I had previous experience in Asia with um, Queen's Park Rangers on a pre-season tour. Um, and I see that the Asian fans are very passionate about football. Um, so um, I've been here now eight days, and the Thailand is a beautiful country first, um, and the people um, and the players, most importantly, have welcomed me.
ก็เขาบอกว่าไม่ใช่เรื่องยากอะไรเบื้องต้นเขาก็ตัดสินใจคุยกับพี่เป้รณฤทธิ์นะครับ แล้วก็ครอบครัวของเขาถึงการมาที่นี่ ประเทศไทยก็เป็นประเทศที่น่ามาอยู่แล้ว เป็นประเทศประเทศที่สวยงามนะครับ มีเรื่อง passion ในเรื่องของฟุตบอลมากพอสมควร เพราะนั้นเนี่ยก็เขารู้สึกว่าก็อยากจะมาท้าทายกับประสบประสบการณ์ใหม่ที่ประเทศไทย
ครับเกมอุ่นเครื่องกับสุพรรณบุรีเขาเห็นแล้วว่าบรรยากาศไทยลีกเป็นยังไงบ้างฮะ
The atmosphere at um, the friendly match last uh, Sunday, what do you think about that?
It was, it was amazing. Um, I understand it was their opening ceremony, uh, <laughs> many fireworks, um, but it was a it was our first game, um, and I think we we played pretty well. Um, I think we could we could do better. We you know we we scored two goals, and maybe we should have kept a clean sheet, but um, we have um, time to prepare for the season.
รู้สึกว่าโอ้โหประทับใจมากกับบรรยากาศนะครับ ถึงแม้จะเป็นพิธีเปิดงานกีฬาแห่งชาติก็แล้วแต่ แต่สำหรับเกมการแข่งขันก็รู้สึกว่าเราเล่นได้ดีนะครับสกอร์ได้สองลูก ซึ่งจริงน่าจะทำคลีนชีทได้ด้วยซ้ำแล้วก็รู้สึกท้าทายกับฤดูกาลใหม่ที่จะเริ่มขึ้น
ครับเป้าหมายในฤดูกาลนี้ของเขาวางไว้แค่ไหน
What's your target for this season?
Pardon?
Your target for this season?
Um, to win things. Um, obviously, there's, there's very good players in the team. Um, you know, Teerasil, Cole, um, Tong. I think he, he got injured, um, and I would like to wish him well. Um, I'm, he's a very, a very good goalkeeper, um, and I hope he returns, um, very soon.
ก็แน่นอนก็มามาเพื่อชนะอยู่แล้ว แล้วก็ที่นี่มีนักเตะดีๆหลายคนอย่างโก้แล้วก็ตอง ซึ่งตอนนี้เขาบาดเจ็บที่ไหล่อยู่ ก็อยากจะอวยพรขอให้เขากลับรักษาตัวแล้วกลับมาได้โดยเร็ว
ครับฝากอะไรถึงกองเชียร์ เอส ซี จี Muangthong United ซึ่งทุกคนตั้งความหวังกับเจไว้สูง
Leave
มาก
Leave something to the fans. They expect you very much.
Yeah, I, I had, um, experience with the fans. I gave, um, a fan my first my first shirt. Um, I will have a close relationship with the fans. Um, they're in this stadium, the fans are very close. Um, I understand this is a very much a family club. Um, and I, I was very impressed with the reception I have from the fans in the first game.
You give shirt to the fan for the friendly match. ก็เขาบอกว่าก็รู้สึกประทับใจมากก็ให้เสื้อนัดแรกกับแฟนไปด้วย
อื ม
แล้วก็รู้สึกว่าสนามของเราเนี่ยมันใกล้กับสนามมากรู้สึกว่าเป็นเหมือนอบอุ่น
อืม
ก็เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกัน ก็รู้สึกรอไม่ได้แล้วกับเกมที่จะเริ่มขึ้นแล้ว
ก็ติดตามดูผลงานของเจโบนะครับคุณผู้ชมคิดว่าจากการทดสอบฝีเท้าของเขาการร่วมซ้อมกับเพื่อนร่วมทีมเป็นนักเตะที่เพื่อนร่วมทีมยอมรับกันนะฮะความสามารถของเขายังมีอยู่อีกเยอะถึงแม้ว่าวัย สามสิบเอ็ด ปีแต่สปีดต้นและ skill ของเขาความเข้าใจเกมของเขาค่อนข้างที่จะเยอะพอสมควรน่าจะช่วยสโมสรกิเลนผยองของเราในการลุ้นไล่ล่าแชมป์ในปีนี้ได้อย่างแน่นอนครับ